มาดูพื้นที่ภาคเหนือครับภาคเหนือ จะเป็นเดิมพันของสองพรรค
ครับ
นั่นคือพรรคเพื่อไทย
ครับ
พรรคภูมิใจไทยและแซมมาด้วยที่ตั้งใจจะเจาะอย่างมากขยายฐานนั่นก็คือพรรคประชาชนครับ
อ่ะแน่นอนครับไปดูภาคเหนือจังหวัดนี้เลย
นี่
จังหวัดภรรยาของไอ้หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
จังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่ดุเดือดแล้วนะแต่เชียงรายดุเดือดกว่าเพราะบ้านใหญ่ที่เชียงราย
เชียงรายครับ เชียงรายดุกว่า
แตกกระสานซ่านเซนครับ
ครับ
พื้นที่ที่หนักหน่วงที่สุด เตชะธีรวัฒน์
อ่าคุณคุณ
ทั้งพ่อกับลูกเนี่ยรอบนี้จะสู้กันหนักหน่วงเอาเขตสี่เขตอำเภอพานป่า
อืม
ป่าแดดวิสารดี นะซึ่งเป็นภรรยาของ ลุงหนิม ลุงหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
เฮ้ยคุณ คุณจะเรียกคุณจะเรียกลุงหนึ่งก็สะดุ้งไง
แคนดิเดตนายกจะแข่งกับใครครับรอบนี้แข่งกับ
ลุง ครับ
สุรสิทธิ์เจียมวิจักรครับ
เออ
สุรสิทธิ์เจียมวิจักรเดิมทีอยู่เพื่อไทย
ครับ
รอบที่แล้วย้ายมาอยู่ชาติไทยรอบนี้ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย
อันนี้คนกันเองนักเลงพอเหมือนกันนะ
ใช่เจียมวิจักรจะเป็นตัวแทนที่จะสู้รบกับเตชะธีรวัฒน์ผ่านการสนับสนุนของนายกนก
เอออันนี้
นายกนกก็คือวันชัยธนวงศ์
คือ อันนี้กล้าทำ
ใช่
กล้าทำ
อ่า
กล้าทำกับเพื่อไทย
รอบนี้สู้กันหนักหน่วงมากครับ
ไอ้นั่นเขตสี่มาดูเขตเจ็ดเปียวเขตเจ็ดแม่จันเชียงแสนดอยหลวงเชียงของเวียงแก่นโอ้นี่เยอะ
เขตเจ็ด เวียงแก่นนะไอ้นี่แนวชายแดนทั้งหมดนะครับ
อืม
สง่าพรหมเมืองนะครับเป็นตัวแทนที่ พิเชษเชื้อเมืองพานกับยงยุติยภัยรัตน์
อ่า อ๋อ
ส่งเข้าไปเป็นตัวแข่งขันครับ
ครับ
สู้กับใคร
ครับ
นี่ สุรสุธีรพงศ์วันชัยธนวงศ์ครับ
ครับ
อดีตรองนายกอบจ
อ่าฮะ
นะครับน้องชายของนายกนก
อ๋อนี่ใช่ไหม
อาทิตาธรที่ล้มสลักจิตติยภัยรัตน์ไง
อ๋อ อันนี้อันนี้อยู่กล้าทำ
ใช่
เพราะนั้น
รอบนี้สู้กันหนักหน่วงครับ
มาต่อไป ภาคเหนือกำแพงเพชรเขตสองฮะ
นี่ คนกันเองนักเลงพออยู่ที่
<laughs>
กำแพงเพชรครับ เมือง เมืองกล้วยไข่ใช่ไหมกล้วยไข่
ครับ
นะรอบนี้กำแพงเพชรเขตสอง
ที่ที่น่าสนใจคือ อย่าดูหน้าตาชื่อข้างบน
อืม
ให้ดูบิดาของทั้งสองคนจะเข้าใจ
รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อพัก
อยู่ทีมเดียวกัน รุ่นลูกถึงตอนนี้ส่งทายาทมาฟัดกันครับ
มาดู ของกล้าทำนะลูกใครครับ
อ่า ลูกของพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์อดีตสสพรรคเพื่อไทยครับ
โอ้โห นี่ครั้งนี้
ย้ายไปพลังประชารัฐและตอนนี้มาสวมเสื้อกล้าทำส่งเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ลงแข่งครับ
และคนคู่ต่อสู้สำคัญของเพชรภูมิลูกของไวยพจน์เนี่ยต้องลูกคนนี้ครับนามสกุลนี้เลยรัตนากรเนี่ย
ธนากรรัตนากรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ
วราเทพ
วราเทพรัตนากรครับ
โอ้โหนี่
นี่เขตนี้นะ ประเภทแบบว่าไม่ใครก็ใครละเสียหน้าหนึ่งคนอ่ะ
<laughs> แน่นอนมันแข่งสองคน
เอางี้แล้วกัน วราเทพประกาศชัดครับผมถามว่าตกลงธนากรสู้ไหวไหม
เออ
สบาย
<laughs> ไอ้นู้น
คนกันเองคนกันเองรู้มือกันอยู่
ต้องบอกว่าโปรไฟล์ทั้งสองคนรุ่นนี้เป็นนักการเมืองไม่ว่าใครเข้าไปนี่น่าสนใจนั่นเลยมาดูเขตสี่กำแพงเพชรนะ
อ่า เนี่ย เขตสี่กำ
เก๋าหน่อยนี่รุ่นนี้เก๋าหน่อย
กำแพงเพชร คนกันเองนักเลงพอเหมือนกัน ปริญญาเลิกลายกับกำนันตู้เนี่ยสุรสิทธิ์วงศ์วิทยานันท์เนี่ยเขารู้มือรู้เท้ากัน
ปริญญาเลิกลาย
อดีตสสสี่สมัยกลุ่มใครกลุ่มวราเทพแหละ
<laughs> เลิกลาย ไอ้นี่มัน แต่ตอนนี้ไปอยู่กล้าทำฮะไปอยู่ผู้กองฮะ
ขณะที่กำนันตู้นะครับรอบที่แล้วยกขึ้นมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์รอบนี้ลงพื้นที่แล้ว
เจอใคร ลงเอง โอ้
เขตไหนขานุวรลักษณ์บุรี
เออ
บึงสามัคคีนี่เขตกำนันตู้เขา
อ๋อเหรอ
นะครับคู่นี้ฟัดกันเองนักเลงพอครับ <laughs> คนกำแพงเนี่ยดูดุครับ
ยังมีครับภาคเหนือเอานครสวรรค์แล้วกัน
อ่ะ เอาให้จบ
นครสวรรค์เขตสองกับเขตหก
นครสวรรค์ ทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัย
อืม
อดีตสสปีหกพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะลงมาหลายรอบแล้วเพิ่งสำเร็จเมื่อปีที่แล้วจะรักษาแชมป์หรือไม่ในพื้นที่เมืองนครสวรรค์พยุหคีรีโกรกพระ
อ๋อ
เพราะคู่แข่งรอบนี้
ก็ไม่ธรรมดานะ
ชาดาส่งเองนักเลงพอ
อ๋อนิชาดาดูแลตรงนี้นะ
ส่งชานนท์ไทยเศรษฐ์
เออ
สอบจนครสวรรค์เขตพยุหคีรีเนี่ย
หลาน
หลานเนี่ยส่งเข้าประกวดครับ
เออ อ่า
คู่นี้ เขาบอกว่าชาดาประกาศชัดครับ ขอล้มสักคนเถอะ
น่าสนใจมาเกตก
เขตหกนี่
ลาดยาวแม่วงแม่เปิ่นแล้วก็ซุ้มตาบงเหรอฮะ
อ่าดูเดือดครับชุมตะบงชุมตะบง
โอ้โหนี่ ซุ้มตาบงชุมตาบง
กำนันอู๊ดประสาทตันประเสริฐอดีตสสสี่สมัยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยล้มอ่ะนะไม่เคยพลาดไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้เหรอไม่เคยพลาดใช่ไหม
รอบนี้ย้ายจากชาติ พัฒนาครับไปสังกัดพรรคภูมิใจไทย
เออ เออ
นะครับ ตามแผนของชาดา รอบนี้จะยึดที่นี่แต่คู่แข่งไม่ใช่ใครครับ
อ่า โอ้โหนี่
นี่
คู่แข่งนี้
นิโรธสุนทรเลขา
โอ้นี่
สสห้าสมัย
น่าผมว่านครสวรรค์เขตหกนี่น่าสนใจมากนะ
เออ
ระหว่างระหว่างผู้กองผู้กองกับชาดา
เนี่ย
ระหว่างผู้กองกับชาดาแล้วกัน
เป็นตัวแทนลุงตู่
เอาไปลองดู
เออ
เออทุกท่าน
สู้กับชาดาเอาแปลความง่ายๆ
เออ
<laughs> ไม่รู้แหละใครใครไม่รู้แหละมันต้องปลุกไปหนึ่งคนแหละ
โอ้นี่เขตนี้น่าสนใจนะ
ดูดูดู
ฝากฝากไปเกาะติดเลยนะวันเลือกตั้งในเกาะติดเลยนะ
อันนี้ที่เดิมพัน
เอามาเพชรบูรณ์เขตสองหล่มสักน้ำหนาวโอ้นี่
เดิมพันคนกันเองนักเลงพออีกที่หนึ่งนั่นก็คือพื้นที่เพชรบูรณ์ครับ
เออ ครับ
ลมสักน้ำหนาว
เออ
โอเล่ จักรรัตน์พัวช่วยอดีตสสห้าสมัยทายาทของคุณจรัสพัวช่วยจำรัดพัวช่วยเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับลงในพรรคกล้าธรรมครับ
ครับ
ในขณะที่คู่แข่งภูมิใจไทยนายกน้อยไปลากตัวยุพราช
เออนี่
และอยู่ในสังกัดสวมเสื้อค่ายมวยทองใจสดสู้ศึกกันเองโอ้โหดุดุจริงๆ
ภูมิ โอ้ โอ้ อย่างที่บอกคือเพชรบูรณ์เนี่ยเมื่อก่อนเขากวาดหมดเลยนะ
กวาดทุกคราว
หกที่หกที่เขากวาดเพราะบ้านใหญ่เนี่ยเขาผนึกกันมากส้มเนี่ยเข้ายากมากนะ
สี่สมัย
แต่ครั้งนี้เขตสองเนี่ยบอกแล้วว่าพอแตกตระกูลหนึ่งแตกออกมาเนี่ยผู้ช่วยแตกออกมาเนี่ยทำให้ทางฝั่งนี้ต้องปรับทัพทำให้สนามดูเดือดขึ้น
ใช่ที่เอาเอาเฉพาะในเขตลมสักลมเก่าลมสักเนี่ยนะ
เออ
มันพี่วีรู้รู้ป่ะมันมีอะไรป่ะมันมีหมู่บ้านหมู่บ้านส้มด้วยนะ
เออใช่ไหม
หมู่บ้านส้มเลยนะเพราะฉะนั้นแข่งกันเองเนี่ยระวังนะธาตุแทรก
นั่นคืออีสานเหนือเกมดุมากๆแต่บอกว่าอีสานกับเหนือเกมดุแล้วเนี่ย แต่เบรกหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามีสนามที่ดุกว่าอีกทั้งภาคกลางและที่สำคัญที่ดุมากๆเลยตอนนี้